เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะผมอยู่พบกับเกมนะฮะ alien นะครับ alien อะไรวะ ชื่อเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> alien ละกันนะฮะ alien ผมก็ลืมชื่อจะละโอเคมาพบกับ part ที่สองนะฮะ อ่าครั้งที่แล้วเรา save ตรงนี้นะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะดูครับว่าเราต้องไปตรงไหนนะเป็นจุด save นะผม เหมือนเขาจะบอกว่าให้เราขึ้นไปด้านบนเหรอเอ้ยไม่ใช่นะน่าจะเป็นตอนที่เราหันหน้ามากกว่าตรงนี้นะ โอเคผมจะลองเดินทางไปดูนะผม ตรงนี้เป็นชุดสูทที่เราใส่นะเราถอดชุดสูทเรียบร้อยนะ ห้องนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะผม เขาจะบอกว่า ไม่เปิดนะฮะตรงนี้ ไปได้แค่ทางเดียวอะนี่ปะ ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค น่าจะต้องไปทางนี้ละมั้งนะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เอาแล้วไง หลอนก็เลยทีนี้ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดีแล้วกันนะ อืม ซ้ายไม่มีอะไรนะผมเราเห็นแค่มุมมองนี่เหรอ เราเปิดไฟไม่ได้เหรอ รู้สึกว่าจะวน กลับมาทางเดิมซะมากกว่านะตรงนี้เนี่ย โอเคงั้นก็ไปทางนี้ เสียงมันแปลกๆทบมาพากล อ่าโอเค เพลงนี้ก็บิ้วเก่ง อุ้ย แมงเอ้ย ทำกรูตกใจ งามไส้ ฮะมุดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เอาวะสายมุดนะ ผมผมว่ามันมาแน่เลยวะตามรูท่อเนี่ย โอ้ยมืดเหลือเกิน ไปได้ทางเดียวนะคือทางนี้ เอาแล้วครับ เรากับเจอกับอะไร เราไหมหรอ แต่ที่เรารู้คือ แม่งไม่เปิด ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ รอเปิดเหรออ๋อรอ อุ้ย อุ้ย เรามาทางนี้ว่ะ เสียงน่ากลัว เสียงน่ากลัวซะเหลือเกินโอ้ย่องได้ด้วยเหรอ ผมว่าคิดผมคิดว่าการย่องน่าจะเป็นการสเตล อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียงเบาได้ในการเดิน โอเคได้อะไรมาก็ไม่รู้ คอมพิวเตอร์ โหลดแมป ไม่มีข้อมูลส่วนใดเลย โอเคมีตรงนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรนะข้อมูล เราต้องเดินไปทางนั้นนะ ทางนี้เข้าไม่ได้นะครับ เอาละไปเว้ย อุ้ยชิบหายละโอ้โหโอ้โหโอ้โหลวกนั่นไงหน้าทิ่มเลยกู โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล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 อือหือ อะไรกันนี่ โอ้ย โอ้ย
God damn.
โอ้โหแล้วไฟฉายมันเปิดปุ่มอะไรวะอ๋อนี่วะไฟฉายวะ ใช้
This'll help.
ใช้ไงอ่ะ กด Q เป็นการอะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ แฟดนะหมายกดหนึ่งนะ กดหนึ่งไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เอ้าแฟร์ ก็กด R ใช้เหรอ อ๋อกด R ใช้นะผม โอเคโอ้โห เอาแล้วกดปลาได้ด้วยนะเนี่ย เอามา เราไม่รู้อะไรเลยนะผมตอนนี้ รู้แค่ว่า มันอันตรายมากๆถึงเข้าได้ป่าวะเข้าได้วะ ตามนั้นเลยนะ อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมตรงนี้มีทางไป ตรงนั้นข้างล่างก็มีนะ เอเรียนจะมีไหม มีทางปีนขึ้นนะผมตรงส่วนด้านนี้ flare อีกอันนึงนะ ผมรู้สึกว่า flare มันมีโอกาสที่จะ หมดหมดได้นะเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เดินตุบตับตุบตับข้างบน เดี๋ยวเราลองไปด้านล่างก่อนดีกว่านะ ผมก็ไม่รู้ว่าด้านล่างมันมีอะไรบ้าง อ่าตรงนี้เป็นจุด จุดที่มุดได้เหรอ มุดได้ครับผม เอาว่าแผนที่ กำหนดให้เรามาทางนี้เออเดี๋ยวผมขึ้นเป็นด้านบนก่อนดีกว่า โอเค อะไรวะเนี่ย ไปขึ้นด้านบนก่อนแล้วกัน ข้างบนน่าจะเป็นที่ที่ดีนะ อึ๊บเจออะไรไหมข้างบน เจอ เจอวิทยุที่เปิดเพลงไว้อยู่ เอาแล้ว ประตูที่ล็อกนะฮะ กับสายไฟที่พัง กับทางที่มันสามารถเดินไปได้ โอ้ชีวิต ประตูพัง เราจะเจอกับอะไรกันเนี่ย ขอแค่ไม่เจอ alien ก็เพียงพอ แล้วใครก็มาพ่นสีอะไรแถวนี้วะ
Anything here work?
ไปไม่ได้นะผมณจุดจุดนี้นะณจุดจุดนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ยเราเก็บอะไรมา ไม่รู้นะ โอเคไม่มีอะไรละตอนนี้ อ่าตรงนี้ของพัง พังหมดทุกจุดเลยนะตรงนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเลย เราน่าจะเข้ามาในผิดโซนป่ะ โอเค อ๋อเนี่ย เป็นไรอ่ะสายไฟอ่ะหรืออะไรไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นสายไฟเราเข้าไปต่อได้ป่ะตรงนี้อะไรวะเนี่ย จอใช้งานไม่ได้ คงไม่ได้ละ งั้นไปดีกว่า ลงไปด้านล่างนะผม Let's go เอ้า มันทิ้ง flare ได้ว่ะเพื่อนๆงานงอกนี่ผมไม่มี flare แล้วแหละ หมดแล้วนะผม flare บันไลแล้ว ไม่มี flare ใช้ แต่ก็วิ่งไปเอาแล้วกันนะ ตรงนี้ไม่มีหรอขอสักหน่อยนะ อือหือ รู้เรื่อง ขอขอ ขอเหอะไม่มีของเลย โอ้โหน่ากลัวจังวะ อ่ามุดมาทางนี้ไม่มีทางไปนะครับ ไม่เจอทางไปเลย แล้วผมจะไปทางไหนอ่ะ ตรงนี้โดดไม่ได้ด้วยนะครับ เราต้องกลับทางนี้อ่ะ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ อย่าบอกนะว่าทางเดียวก็คือต้องขึ้นด้านบน ใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้นะ เออว่ะ ลองขึ้นดูนะ การสั่นเมื่อกี้นี้อาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะผม ถ้ามองเป็นแง่ดีนะ ประตูอาจจะเปิดนะครับ ตรงนี้ซ่อมไม่ได้ ประตูทางไหนก็ไม่เปิดนะ ประตูด้านบนก็ไม่เปิด เราต้องรี restock power นี่ป่ะ เออเนี่ย เอาดิ โอ้โห ต้องกดรัวๆแล้ว อืม เอาดิ อึบอึบ ได้ไหม โอเค ต้อง สามทีเลยนะ เอาละเซตระบบนะครับผม โอเค เซตระบบให้เรียบร้อย เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร คนมันวิ่งหนีนี่ว่า เขาวิ่งไปทางนั้นน่ะ เขาวิ่งหนีอะไรวะ เอาแล้วไง จุด save นะผม รู้เรื่อง save ไหม save ดิ รออะไรอ่ะ รอให้ save พังหรือไง โอเคครับ ประตูฝั่งนี้เปิดนะ ผมอยากจะไปไปไปประตูด้านล่างว่ะ แผนที่ เขาก็บอกให้เราไปประตูฝั่งนี้ เป็นโซนสีเขียว ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรนะ แต่ประตูฝั่งนี้ปิดแล้วว่ะ อ่า take all เลยไหม เออ เก็บมาให้หมด อย่านะ อย่านะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ของไม่มีได้ไงวะ ประตูฝั่งนี้ก็ยังปิดอยู่นะ โอเค เอาไม้หมด ไม่เหลืออะไรแล้ว ทางขึ้นน่าจะขึ้นทางบนได้ทางเดียว แล้วใครก็เปิดวิทยุข้างบนวะนะ ป่ะ ด้านหน้าครับผม น่าจะเป็นจุดที่มีซัมติงอะไรสักอย่าง อุ้ย ชิบหายละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดูด โอ้โห มีไฟดูดด้วย อะไรวะเนี่ย ไฟฉายเหรอ กด คิว นะ อ๋อ เรียก เรียกที่นี่เหรอ อ๋อ แล้วก็เซตระบบแบบนี้เหรอ มันเหมือนเป็นการค้าไอเทมเลยปะ เอาเรื่องว่ะ แป๊บแป๊บ โอเค แล้วกด enter นะ ใช่ไหม อ๋อ กดตรงนี้นะฮะ เราจะได้ไอเทมมา แต่เราขาดของอยู่ แล้วกดอะไรใช้วะ น่าจะใช้ไม่ได้นะผมว่า ยังชับยังทำอะไรไม่ได้นะตรงเนี้ย ยังขาดของตรงนี้อยู่ เอาแล้วแล้ว เราเรียนรู้ระบบใหม่ๆนะฮะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง
What the hell happened here?
รู้แค่ว่า เรากำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่าง เร็วๆนี้ โอ้โหเสียงมันโคตรบิ้วเลย เห็นแล้วขนลุก ประตูนี้ล็อกนะฮะ จำไว้นะครับผม เราจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ โอ้โห อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
The Torrens.
มันคืออะไรยาเหรอ โอ้
Here. I'm right here.
เห็นแล้วเสียว
We're late.
เห็นแล้วเสียวเสียวไส้ โอ้โหแล้วมันสอดส่องด้วย
God damn it!
เอ้า เวรกรรม ระบบถูกปิดล็อกนะ งามไส้ละ ฮัลโหลเบเบ้ โอ้ ล็อกทุกที่เลย ไม่นะ แฟร์ก็ไม่มี ประตูนี้ก็พังนะผม ว่าไงวะ สยองเอาแล้ว เอาแล้วกรู โอเคเทสระบบนะระบบไฟ เหมือนช่างซ่อมไฟเลยผมเนี่ย เหมือนเป็นช่างประจำเครื่องบิน โอเค ทีนี้ระบบของไฟก็จะทำงานนะ เฮ้ยอะไรวะ โอเค ไฟจะ stage สี่นะฮะ stage ห้าก็น่าจะเปิดล็อกนะประตู ดูจากแผนที่นะ น่าจะปลดล็อกเกือบทั้งหมดแล้วนะผม ระดับเจ็ดแล้ว แต่ผมผมใช้ของไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีของ ประตูตรงนี้ อ๋อเนี่ย โอ้ มันเหมือนว่าเป็นเราเป็นการคราฟยาใช่ไหม เอออาจจะเป็นไปได้นะมันคืออาจจะเป็นการคราฟคราฟยา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเด้อเฮ้ย ใจเย็นๆเฮ้ย อย่าพึ่งนะเฮ้ย เทปนะ นี่น่าจะเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ น่าจะเป็นโซนของร้านอาหาร
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd.
โอเคผมเจอจุดเซฟแล้ว อืม
A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal.
อืม
Feels like we're on our own now.
อืม อืม มันเป็นข้อมูลนะ โอเค ป่ะ เราเดี๋ยวค่อยมาเซฟดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูตรงจุด จุดจุดหนึ่งก่อนละกัน น่าจะเป็นจุดฝั่งด้านล่างเนี่ย ที่ประตูเปิดนะผม ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีของขวางอยู่ เดี๋ยวเราจะไปโซนฝั่งที่ถูกล็อกนะ ด้านล่าง น่าจะเปิดแล้วนะผม เพราะว่าเราเซตระบบไฟ ค่อยๆเซตไปทีละระบบระบบแน่ ประตูนี้ยังถูกล็อกอยู่นะ ประตูนี้ก็เช่นกัน จากแผนที่ที่เราดูนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ที่เคลียร์แล้วมั้ง เราอาจจะต้องไปโซนตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับผม เอาล่ะ เอาวะ เอาวะ ทุกอย่างดูเงียบสงบนะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะผม เราต้องนั่งยอง เหยียบไฟดูกระบาลนะฮะ <laughs> ประตูฝั่งนี้มันเปิดอยู่แล้วนะผม โอเค ห้องตรงกลางก็มันก็เปิดเป็นเรื่องปกตินะ โอเค เราเซฟได้นะตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาเซตระบบตรงนี้ดูที่ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ set power มันเซตไปแล้วนะ ตรงเนี้ย โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวขอเซฟเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ เร็วเข้า ดาวน์โหลดข้อมูลซะ เรียบร้อย น่าจะไปจุดอีกฝั่งหนึ่งได้นะผมว่า ประตูฝั่งนี้มันยังไม่เปิดเลยอ่ะ เฮ้ย เปิดแล้วนี่ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่รู้รหัสว่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไป ไปเช็คก่อน มันต้องมี เราต้องใช้รหัสนะฮะ ผมว่าผมน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อน อันนี้จะมีไหมวะ ศูนย์ โอเคศูนย์สามสี่ศูนย์เนี่ย น่าจะเป็นรหัสนั้นนะครับผม รหัสเดียวเนี่ย ศูนย์สามสี่ศูนย์เนี่ยผม จัดไป เราพร้อมที่จะลุยแล้ว ศูนย์สามสี่ศูนย์นะ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เอาล่ะระบบ การเซตถือว่าถูกต้องนะผม เราเก็บของมานะ โอเคน่าจะเป็น อะไรเอ่ย ไม่ทราบนะ โอเค เข้ามาเก็บของแค่นี้เหรอ ปัดโถ ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ประตูฝั่งนี้ก็ยัง ใช้งานไม่ได้นะผม ยังถูก ออฟไลน์ไว้อยู่ มันต้องมีทางไปนะครับ ผมว่า เดี๋ยวลองลงไปด้านล่างก่อนนะ เราต้องเดินทางให้ถูกต้องนะ บางทีเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบอาจจะเบื่อๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆตอนแรกๆอาจจะแบบ ผมลองคิดดูนะอาจจะเป็นแค่การเดินทางอยู่นะผม อ่าตรงนี้น่าจะแบบ น่าจะตันไหม ผมขอลองไปดูนะ พอดูจากระบบยานมันก็น่าจะวนไปวนมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้โอ้ตรงนี้มันมันตันอยู่แล้วนะผมลืมลืมลืม โอเค เดี๋ยวลองไปที่อื่นนะ โอเคผมรู้สึกว่าเรายังหาทางไปไม่เจอนะครับผม คือเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันนะเอ่อ เราต้องใช้วิ ความสามารถนิดนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราย้อนกลับไป ในจุดด้านบนนะอาจจะมีอะไรนะผมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวต้องกลับมาจุดเดิมนะครับผม ประตูฝั่งด้านล่างนี่ก็ถูกล็อกนะฮะ โอเคเราต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ซึ่งมาทางนี้ได้ไหมไปไม่ได้วะต้องขึ้นบันไดอย่างเดียวนะ ตรงนี้ ไปไม่ได้นะผม จะมีคอมตรงนี้คว่ำอยู่นะ <laughs> โอเคมันจะได้แฟร์มานะ ระบบก็ ถูกเซตตรงนี้เรียบร้อยนะผม โอเคเดี๋ยวผมลองเข้าไปด้านในที่เดิมนะตรงนี้นะ เราอาจจะต้อง มาเซฟกันตรงนี้ก็เป็นไปได้ เอาละระบบคอมพิวเตอร์ตรงนี้ มันสามารถที่จะ ทำการ ทำอะไรได้บ้าง อืม ไม่ได้นะ โอเค นี่มันยานอพอลโลหรือไงวะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะ ข้อมูลตรงนี้ อ้ายโคตรเซ็ง
Jones, today's update. After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol.
อ๋อ นี่ไง อ๋อนี่ มันคืออะไร วะเนี่ย มันมีทาง ตรงนี้นี่เอง
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd.
ผมถึงว่าแหละว่ามันหายไปไหน ว่ามันไปไหน ต่อ โอเค ผม มี flare แล้ว
A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal.
เราจุด flare เลยครับผม เราจะเดิน เข้าไปใต้ท่อนะฮะ เอาเรื่องวะ เอาวะ เราต้องเข้าไปครับผม ใต้ท่อเนี่ย อือหือ พร้อม flare โอ้ย กับสถานการณ์ที่ตึงเครียด วะ นี่คืออะไรวะเนี่ย ลงมาก็ไม่เจอระบบอะไรนะ ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เราต้องไปทางไหนอะครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้อยู่ดีเลย เราลงมาทำไมวะเนี่ย ในเมื่อมันไปไม่ได้แบบนี้ หรือว่ามันมีอะไร รู้สึกว่าจะไปไม่ได้นะ ถ้าจะเดินให้วนดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวขอวนดูก่อนแล้วกัน อ่า ดูจากทรงแล้ว ทำอะไรไม่ได้นะผม ถ้าดูจากเส้นสายไฟ มันก็ถูกโยงไปฝั่งนี้ แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปห้องนั้น น่าจะเป็นการที่แบบเชื่อมกันแบบนี้เนี่ย อ๋อเนี่ย อ๋อ ขึ้นข้างบนนี้ โอเค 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 เราโง่ตั้งนาน เรากลับขึ้นมาแล้วครับผม เอาวะ เอาวะ เราเข้ามาโซนไหนวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย รู้แค่ว่าเรามาที่ ใหม่
This whole damn place is falling apart.
ที่ที่แปลกตาแปลกใจ เอาวะ ขึ้นไม่ได้ด้วย นึกว่าจะโดดขึ้นได้ เอาดิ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 มีแฟนแล้วโว้ย ไปไม่ได้ครับตรงนี้ หมดแล้วงานไส้ งานไส้แล้ว งานไส้แล้ว ขึ้นไม่ได้ครับตรงเนี้ย มันไปไม่ได้อะ ถามจริง แล้วเราจะมาทำไมวะทางเนี้ย มันต้องไปได้ดิ ผมว่านะ มันมีขาให้กระโดดนะเว้ย แต่ทำไมโดดไม่ได้เนี่ย โอ้ my god คนเรา มุดไม่ได้ อะไรกันดีอ๋อเนี่ย โอ้โห ต้องกดแบบนี้เนี่ย อือหือ โอเค โอเค เราต้องเช็คให้ดีนะผม การเช็คเป็นเรื่องสำคัญนะ เอาละ บะหมี่เหลืองกำลังรอท่านอยู่นะจุดจุดนี้ เอาละแก๊สแก๊ส แก๊สไม่อันพึงประสงค์ เอาเว้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครวิ่งวะน่ะ ฮัลโหล วิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งไวจังวะ วิ่งไม่รอกูเลย แม่งเอ้ย รอผมบ้างก็ยังดี โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องนี้นะ เข้าได้ปะเนี่ย ได้อยู่ ห้องอะไรวะเนี่ย เอาละ มี จุด spark ไฟนะ power ต้องต้องปรับประมาณสามเลเวลนะผม โอเค กดปุ่มนะฮะ เซตระบบเรียบร้อยนะฮะ สองโอ้โหสองพัน เค เจ วี เอส นะฮะ โอเค ประตูฝั่งนู้นเปิดนะฮะ เรากดมั่วแบบนี้มันจะมี alien กำเนิดเกิดมาเปล่าวะเนี่ย เอาละ ประตูฝั่งนี้เปิดด้วยนะครับผม เอา ผมมีมันขนลุกว่ะเอาจริงจู่ๆขนลุกขึ้นมาเฉยเลย น่าจะขึ้นได้ทางเดียวเหมือนกันนะ ตรงนั้นมันมีเศษอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับผม ประตูนี้ถูกล็อกนะ เหมือนเราต้องเอาอะไรมาตัดนะ โหระบบไฮเทคขนาดนี้ยังต้องใช้แม่กุญแจล็อกเหมือนกันอีกเลย ข้างในมีคนตาย เอาแล้ว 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 งามไส้แล้ว ระบบไฟยัง ไฟไม่ได้อะ ระบบยังไม่ถูก reset นะฮะ แต่เราเซตระบบ โอ้โหนี่ห้องใครวะเนี่ย โอเค โอ้โห เราต้องไปด้านล่างก่อนอะ โอเคตรงนี้คือทางออก งั้นเดี๋ยวเราออกไปทางนี้ก่อนน่าจะเป็นห้องโถงใหญ่ เอาละ ห้องโถงใหญ่อุ้ย ชิบหายละ อะไรวะ แม่งเอ้ย
That's gotta be the exit up ahead.
ตรงนี้ถูกล็อกแน่ประตูที่ถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ ผมว่าคงต้องหาอะไรมาตัดแน่ๆเลย ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ <laughs> อย่ามาชื่นชมโซนนั่งเล่นอีกนะ ประตูนี้ก็ต้องกดค้างนะ ฮะ แอบได้ด้วยเหรอ โอ้โหถ้าแอบได้แบบนี้ ขอเซฟก่อนละ งานงอกแน่ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผม เดี๋ยวคลิปหน้านะผมเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะ เพื่อนๆทุกคน นะ